เจริญพรญาติโยมทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปของอาตมาพระสุชาติสุมโทซึ่งวันนี้ก็นะ เป็นวันฤกษ์งามยามดี นะ เราก็ได้ทำการ เก็บข้าวเก็บของจากศาลาธรรมสังเวชหลังเก่า นะ ก็มีญาติโยม นำโดย ท่าน กำนัน นะและก็ผู้ใหญ่บ้าน นะประจำ หมู่บ้านหมกแถวเรา นะ นี่ก็มีญาติโยมมากมายเข้ามา ได้ทำการ นะ หยิบจับคนละไม้ละมือ นะนี่ก็คือญาติโยม ซึ่งวันนี้ก็ มี ผู้ที่สั่งการนะ ก็คือท่านพระครูอุเทศธรรมประจักษ์ วันนี้ก็ ถือว่า ญาติโยมเข้ามา อ่าก็เรียกว่า ร่วมมือสามัคคีนะเพื่อจะ ย้าย ศาลาธรรมสังเวชหลังนี้ เอาไปติด กำแพงก็คือ แท่งปูนสามอันนั้น นะ ซึ่งวันนี้ก็ช่างก็เดินทางมาจาก นครพนม นะ ก็ได้มาถึงเป็นที่เรียบร้อย วันนี้ก็ คือว่า ญาติโยมก็มาช่วยกันขนข้าวขนของ อันนี้ก็เป็นส่วนไม้นะที่ ญาติโยมได้บริจาคเอาไว้ทำศาลาหอฉัน โดยมีพระครูอุเทศธรรมประจักษ์ เป็นคนสั่งการ นี่ก็คือโบสถ์นะ โบสถ์ ที่จะปิดทองฝังลูกนิมิตวันที่ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบอ่ะยี่สิบสี่มกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดถึงสี่มกรา ไอ้ยี่สิบเจ็ดธันวา มกราอ่ายี่อืมลิ้นมีอยู่อันพันกันอะไรนักหนา วันที่ยี่สิบสี่ มกรายี่สิบสี่ธันวาสองห้าหกเจ็ดถึงวันที่สี่ มกราสองพันห้าร้อยหกสิบแปดวันนี้ก็ จะ อ่าได้ทำการปิดทองฝังลูกนิมิต นะ นี่ก็คือญาติโยม ที่มา ร่วมด้วยช่วยกันก่อให้เกิดแรงสามัคคี นะก็จะมีพระสงฆ์องค์พระเจ้า ได้มาทำการร่วมไม้ร่วมมือ เอาละอันนี้ก็เป็นการหอมปากหอมคอเพื่อรายงาน ส่วนค่าใช้จ่ายก็ประมาณ เกือบเกือบแปดแสนบาทนะเจ็ดแสนเศษซึ่งถ้าญาติโยมก็มีกำลังศรัทธาอยากร่วมบริจาคนะคนละสิบยี่สิบก็ ติดต่อที่ท่านพระครูอุเทศธรรมประจักษ์ ได้นะ ที่ท่านพระครูอุเทศธรรมประจักษ์ อ่าอันนี้ก็คือท่านพระครูอุเทศธรรมประจักษ์นะเจ้าวาดวัดหมกแถวเจ้าคณะตำบลหมกแถวหลุมข้าว อำเภอหนองขยางจังหวัดอุทัยธานี
บาดง
อาจารย์เบอร์โทรของอาจารย์เบอร์เบอร์เบอร์อะไร
ศูนย์ เก้าแปด
ศูนย์ศูนย์เก้าแปด
เจ็ดเก้าแปด
เจ็ดเก้าแปด
ห้าสี่ห้าห้า
ห้าสี่ห้าห้านี่ก็คือท่านพระครูอุเทศธรรมประจักษ์ญาติโยมท่านไหนนะที่พอมีกำลังศรัทธา จะช่วยบริจาคคนละไม้ละมือนะ สิบยี่สิบนะก็เพื่อเป็นการสมทบทุนย้ายศาลาธรรมสังเวชหลังนี้เจ้าค่ะใครมารับชมคลิปของอาตมาก็ขอให้เฮงเฮงรวยๆอันนี้ก็คืออ่าก็ถือว่าเป็นการรายงานความคืบหน้าเจ้าค่ะสาธุเจริญพร